โอเค เขาเลย อาหารหมาแมวลงไปละ เดี๋ยวเอาอาหารให้ลูกกิน โอ้ยมันอยู่ฝั่งนู้น เอายาก อาหารลูกชิ้นน่ะข้างล่าง มาเพื่อถือ เออ สมบัติ ไหนห้องไหนแล้วห้องไหน มีห้องเราด้วย ยาวไปเดี๋ยวก็หัก ห้องเราซะด้วย ครับ
ข้างล่างจะมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีเกาะส่วนตัวที่แบบว่าเดินไปแล้วก็จะเห็นแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
อันนี้กุญแจ
ไป
ค่ะ
ใช่ เออเดี๋ยว เปิดไฟที่ไพ่เปิดไฟหน่อย
เอารองเท้าแตะ
ไฟไหนไฟมีแค่นี้เหรอ
ก็มีแค่นั้นนะไฟ
ไหนเลย
แค่นี้ข้างไงไฟ
อืมดีอ่ะ อืม รีวิวห้อง
เปิดทีวีได้ไหมนะ
เปิดได้
มี YouTube ให้ด้วย
อืม
เขาบอกว่าไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ ไปมันรู้ดีไปมันก็คงอันนี้มันคงจะเป็นห้องพักมั้งตรงนี้ เออใช่เหรอใช่ทางไปเหรอไพ่ทำไมมันจะทางฮอลลีวูดขนาดนี้
ลองเดินไปดิลองเดินไปดูก่อน
มันเป็นอะไรเหมือนเขาชี้มาทางนี้นะ ทางมันทำไม เออคืออะไร ชิ้น หายเขากีบเมฆไปเลยนะ ไปไปไปเขาจะให้ไปยากขนาดนี้เลย โอ้ ก็ไม่มีขั้นบันไดเหรอวะ กลับอย่างนี้เลย แม่ว่าไม่น่าใช่ทางนี้ ของอะไรมันไม่น่าจะไปยาก เออมันน่าจะมีทางอื่นที่มัน <laughs> ทางเมื่อกี้นี่แหละ เอ้า อ๋อมีผ้าเช็ดตัว แพ้มีมีนี่นะอย่าให้มันไปใกล้นะเดี๋ยวเผื่อมีคนเขาไม่ชอบ
สะพายหมายถึงสะพายเอามันไปแล้ว ว่า ไม่รู้เขาใส่จริงๆเลย
โอ้ลงไปตรงนี้ได้ด้วย
ขนาดเขายังใส่กางเกงเลย
ลงไปตรงไหน ใครก็จะไปว่าไปไปตรงนู้นได้ ไปลูกชิ้นไป เขาไม่ว่าเอานะเอาหมามาตรงนี้ ไปดิ พายังค่ะ ชิ้นมา เอาไม่ใช่นะเพ อะไรจะเป็นหิว
เหมือนให้มันเปียกอะ
แล้วไม่ได้เอาแพมเพิร์สเต็มตัวมาเหรอ แพมเพิร์สเด็กอะไม่เอามาเหรอ อุ้ยติ อ๋อเขามีทำอะไร
ใช้ขาเครียดใช่ยา
อืมได้สวนสุขภาพ โอ้ดีเนาะ เนี่ยเหรอ ไปสิพาย เฮ้ย ลูกชิ้นเดินดิ ลูกชิ้นซ้อมเหรอโอ้ยหนุ่มพายหนุ่มมีชิงช้าด้วย
ลองให้มันว่ายน้ำดู
โอ้โยกเยกเมา อ่าไหว้ไหว้ซ้อมซ้อมเผื่อเผื่อตกนะ ไผ่จะโยกเพื่อ บิว บิวสวยเลย เออกล้องชาร์จแบตโอ้ ไผ่ไปเอากล้องไป ชาร์จแบตเต็มแล้วมั้ง
สบายสบายไปกินข้าว
เออสบายไปกินข้าวกับตาโอ โอ้ยมันจะขี้บ่อยแท้อาหารไม่กิน อืมดอกไม้สวย มันเหาะสวัสดิ์เกาะสวัสดิ์หาดสวรรค์เขาเลยเนาะ ใส่แพมเพิร์ส ใส่แพมเพิร์สยกฉี่ได้ก็ไม่ออกหรอกลูกชิ้น โมโหหรือเปล่ามันเยี่ยวไม่ออกมันอยู่ในนั้นหรือเปล่ามันมันออกแต่มันออกในนั้นไงก็เลยไม่สะใจไง วิ่ง วิ่งกระเซาะกระเซิงเลย ไปดูทำ โอ้ ออกกำลังกายถ้ามันอยู่บ้านไม่ค่อยได้ออกมาอย่างนี้เลย
ลูกชิ้นน่าจะมีความสุขที่สุด วันนี้ อยู่ไม่นิ่งเลย วิ่งไปวิ่งมาตื่นเต้นมากๆครับ มีเกาะส่วนตัวให้ลูกชิ้นด้วย เสียอย่างเดียวไม่มีเพื่อน
โดดได้เลย
คิดว่าเขาจะมาเล่นด้วยไง
ทำกวนตีนอะไรว่างั้นเหรอ
อืม กวนเขาค่ะ
ทำกวนตีนให้เขาวิ่งมาหาหรอมั้ง ทีนี้เขาวิ่งมาไม่ได้ไงเอาอีกแล้ว แพ้ว่าถ้านับประมาณกี่ทีแล้ว ขึ้นเลยใช่ไหม จีนเดี๋ยวก็ตกน้ำใครจะลงไปเอ้าเหนื่อยยังเหนื่อยไหม น่าจะเหนื่อย ไปถ้าเหนื่อยก็จะได้กลับ แต่แม่กล้าให้ไปหรือเปล่า ถ้ามันตกลงไปจะทำไง นู่นไงแพร กว่าเขาจะมาถึงแม่ว่าไม่น่ารอด แต่ว่าก็ก้าวขึ้นบันไดอยู่ดีอะ
เอาลองเดินเอา
กล้า
ลองเดินเอา
น่ะ เฮ้ยกล้าด้วยโอ้เป็นหมาอะไรไม่รู้จะกลัวอะไรไปเลย ตาปิดไหมเนี่ยเขาปิด กล้าด้วย โอ้ยเมาโยกเยก โอ้ย โอ้ยเมา เมาเมาเมา เมา อะไรไปตรงนี้ไม่ได้ ทางเดิมหมด ไม่น่าใช่นะตรงที่ไพ่ไปเอาผ้าเช็ดตัวหรือเปล่า อ๋อตรงนี้ อ๋อ เมื่อกี้นี่ลง <laughs> ยังว่าทำไมก็ทำทางยากจัง เราไม่เห็นทางตรงนี้เลยนะเมื่อกี้ลงตรงนี้ <laughs> ยังว่าโอ้เขาทำไมทำทางยากจัง <laughs> อ๋อคิดว่าไปที่ห้องอย่างเดียวค่ะเดี๋ยวพัก <laughs> นี่แหละก่อนที่จะรู้อะไรต้อง <laughs> แบบนี้แหละ เฮ้ยดูเดินดูเดิน
เช็คอินที่พักแล้วก็มาลุยสำรวจรอบๆกันต่อ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะที่พักก็จะมีสระว่ายน้ำมีเกาะเอาไว้ชมวิวด้วยนะคะ บรรยากาศดีมาก น้องหมาก็มาพักด้วยได้นะ ถูกใจลูกชิ้นมากเลยครับ
น้องคะที่ไปให้ไปส่งคือร้อยหนึ่งใช่ไหมคะไป walking ใช่ค่ะ แล้วขากลับก็อีกร้อย
อืม
อ๋อค่ะ
ไป
จะได้เตรียม
นี่เกือกม้า ใช่ไหม
ใช่
หรือดัดฟัน รู้ไหมห้องเอ้ารู้ห้องไหมเอ้า ที่พักล้าง
โอ้ไม่นั่ง
อืม รู้รู้ห้องตัวเอง รู้เรื่องกับเบื้องแล้ว เดินได้ไหมนี่หญ้า หญ้านี่มันตายยากหญ้าหางหมูอะไรนี่
ตอนแรกบ้านหนูเป็นหญ้าแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
หญ้าปลูกลูกชิ้นมา ชิ้น โอ้ไปหาสะพ้ายได้กินสะพ้ายเหรอ เขาทำหมันแล้ว เขาทำหมันให้แล้วยังจะยกขาอยู่นั่นแหละ สระเล็ก ไพ่ต้องเล่นแม่น้ำเลย เออลงเลย ไปกี่โมง สี่โมงอีกชั่วโมง เออ ยกขานานด้วยนะ ไปเปลี่ยนเพื่อแต่มันเลย โอ้ น่าสงสาร เออคิดว่าแม่ เอาหมอลงไปหนุนทำไม
เก่าหมุนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวมาถึงเวลานอน สี่ใบก็ไม่ได้ เดี๋ยวห้าโมงเขาจะไปเดินไอ้นั่นนะไปพาไปดูห้องน้ำ คืนละพันห้า แต่งเป็นที่แฝนใส่แฝนผ้าเช็ดตัวค่ะ อันนี้เป็นที่อาบน้ำ อาบน้ำโซนนี้นะ โอ้ยืนอาบกลางแจ้งเลยยืนอาบกลางแจ้งเลย ตรงนี้ไม่มีม่านด้วยโอ้ยอาบเป็นไง คนก็จะเห็นเราไหมเนาะ มองเข้าไปก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนค่ะ ห้องน้ำใหญ่มากเลย อืม นี่ก็จะเปิดประตูเข้าไป ห้องนอนมีที่นั่งเล่นมีที่ก้าวขึ้นข้างบนด้วยนะ อันนี้เป็นที่นอนค่ะ จะนอนสองคนสามคนวันนี้คืนนี้นอนสามคนตายายแล้วก็หลาน หลานด้วย มันก็จะมีโซนนี้ดูทีวี มีตู้เย็นด้วยมีตู้เซฟด้วย มีประตูเข้าห้องน้ำค่ะ โอเคนะคะ
ตกเย็นก็ได้เวลาไปหาของกินแล้วค่ะ รถก็วิ่งยังกระจรวด โอ้ยเกาะดินแน่นนะน้องนะ ถ้าไม่แน่นมีหวังได้ตกแน่ๆเลย ไปตลาดคนเดินสองแควไปดูซิว่าตลาดเขามีอะไรขายกันบ้าง ทางผ่านก็จะเป็นสุสานพันธมิตรที่ระลึกนึกถึงทหารที่เสียชีวิตในช่วงสงครามโลก ผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวนะคะ ตลาดอยู่ไม่ไกลที่พักเลยค่ะ คนเยอะมาก รถเยอะมาก เย่ถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยแล้วค่ะ ไปไปดูกันว่าจะได้อะไรบ้าง
สิ่งมาก
ขอเบอร์ด้วยครับ
สิ่งมากเลย
ศูนย์เก้าสอง
ตรงนี้ เราก็ยังไม่รู้ว่ามันมันยาวแค่ไหน เราก็ไม่รู้ว่ามันยาวแค่ไหน
บอกไปก่อน
มันก็พูดดีนะ
เออ
แต่ว่า
ขับรถ
ยังซิ่ง
โอ้ยหิวมันไม่ได้
ตาหิวพวกนี้ฟาดแต่ข้าวเหนียว อ๋อหอพระประวัติสมเด็จพระสังฆราชเจ้ามีสองแถวเนี่ย
อ๋อนี่ไงเจดีย์ที่เรามองจาก ใช่เจดีย์อยู่เนี่ย
เออเห็นแล้วที่เรามองเห็นน่ะเมื่อกี้เนี่ย เออเนี่ยแพรซื้อไปนั่งกินนู่นหรอมั้ง
วันนี้เราจะพาทุกคนมาเดินเล่นที่ถนนคนเดินสองแควกันค่ะ แหล่งรวบรวมของอร่อยและสินค้าพื้นเมือง บรรยากาศชิลๆมากเลยค่ะ ที่นี่เต็มไปด้วยของอร่อยรสเด็ด เดินไปชิมไปช็อปไปค่ะ น่าชิมทุกอย่างเลยค่ะ มาดูซิว่าจะได้อะไรบ้าง บรรยากาศดีมากเลย อยู่ติดกับแม่น้ำแควด้วยนะคะ ซื้ออาหารแล้วก็ไปนั่งทานกันได้ค่ะ เขามีดนตรีสดให้ชมกันด้วยนะคะ
ไม่รู้อันนี้ไก่ หมูป่า
เห็นเขาแนะนำมาว่าอาหารที่ขึ้นชื่อของเมืองกาญส่วนมากจะเป็นอาหารป่านะคะ
ของแบบนี้ไม่มีแถว
อยากจะลองกินเหมือนกัน ผัดเผ็ดหมูป่าอะไรพวกนี้ เดินไปเดินมาก็มาสะดุด อาหารเหมือนแถวบ้านเรานี่แหละ เพราะว่าสิ่งที่เราคิดยังไม่เจอค่ะ สงสัยคงจะเป็นตามร้านอาหารเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นเนี่ย มาสะดุดตรงคางกุ้งนี่แหละ คางกุ้งเมืองกาญมาดูซิว่ารสชาติจะเด็ดแค่ไหน เราเน้นเที่ยวเราไม่เน้นกินนะคะ
เบิกอีกแล้ว
ส่วนมากอาหารก็จะคล้ายๆกัน
เดียวพี่อะไรสองแพ็คสามแพ็ค
เลือกเลยค่ะ
นี่เหรียญก็มี
ขนุนเหรอคะ อ๋อ
ส้มโอ
ส้มโอ
อันนี้สีแดง
เลือกไหมคะ เลือกไหม ค่ะแม่ค้าเลือกให้เลย
เขาก็นั่งกินนี่ได้
ได้ค่ะ
ถนนคนเดินสองแคว บริการให้ยืมเสื่อโต๊ะฟรีฟรีด้วยนะ ให้ยืมเสื่อฟรีเหรอ
เอ่อตรงเนี้ยของของของไอ้เนี่ยค่ะ ของเทศบาลให้ยืมฟรีค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ตรงนี้เช่า
อ๋อ อ๋อ ของรัฐบาลด้วย ไม่มีสตรอเบอรี่นะ หรือว่ามันยังแพงอยู่ มันยังแพงอยู่ ลูกชุบ <laughs> มันรสชาติเหมือนสตรอเบอรี่หรือเปล่าล่ะ แถวนี้ก็ดังเรื่องมะขามเทศ ใช่แล้วชุดนี้ ไป ชุดละร้อย ไหนเลือกเลยจ้ะอันนี้อันนู้นเหรอ
นี่ไงยี่สิบห้าบาทเนี่ยกล่องเล็กเนี่ยอันนั้นของเมียหกสิบ
เอาอันไหนมันมีอะไรลองไหมดูดิ
ไม่รู้
โอ้เลือกเอาหกสิบให้อัน
น่าจะเนี้ย
อืม ขนมเนาะ เอาละ
เนื้อนิ่มฮะ
นี่ขายชอบไม่ใช่เหรอ
โดนลิ้นละลายฮะ
ซื้อไหมล่ะเอา
แป้งบางนิ่มอร่อยฮะสามสิบบาท
สามสิบห้าลูกสามสิบก็พอแล้วเอา
มีสับปะรดมีมะละกอมีหน่อไม้มีหมดฮะใส่ถ้วยทานอันนี้สับปะรดหน่อไม้มะละกอมันม่วงเผือกผักฮะลองนะปนได้หมดฮะลองแล้วจะติดใจฮะ
ได้ ไป เอาอะไร
อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้มะละกอจะเอาเหลืองๆกรอบๆมาทำไส้จะหวานในตัวเองฮะไม่เขียวๆต้องส้มตำฮะ
เอาสาม เอาสี่อย่างนี้เอา
เจ็ดลูกคืนให้สองบาทฮะสี่สิบอย่างละลูกได้หมดนะ
อันนี้ลูกหนึ่งอันนี้ลูกหนึ่ง
อ่าได้ฮะ
ลูกหนึ่ง
อย่างละลูกได้หมดฮะเอ่ออันนั้นได้ด้วยลูก แล้วก็มะละกอ
อันนี้ลูกหนึ่งเท่าไหร่
ได้อีกลูกนึงได้อีกลูก เราขายไส้ฮะไม่ขายแป้งให้ฮะ เราขายความจริงฮะบางและนิ่มฮะ มีสับปะรดมะละกอหน่อไม้มีหมดฮะ ถ้าไม่อร่อยเอากล่องเปล่ามาคืนฮะผมคืนเงินให้จริงๆฮะ
ไม่อร่อยแล้วกินหมดนี่มันก็ไม่ใช่แล้ว <laughs> เอากองเปล่า
เพราะมันหยุดเอากล่องมาฮะ
โอ้ย
อันนี้สับปะรด
แม่เป็นกระปุก เปี้ยโหลแต่โอซื้อเปี้ยโหลแต่โอซื้อ กุ้งแช่น้ำปลา เออ น้องฟักนักรบข้างขนม นักรบเหนื่อย นักรบเหนื่อยแล้ว กินลุงลง โอ้ยดูลุงลงถ่ายลุงลงให้หน่อย นี่ไงลุงลง ลุงหมดลุงลงอยู่นู่น ลุงลงอยู่นู่น แม่ป่าเทพ นี่ไงถ่ายรูปป่าเทพ ร้านดารา ถ่ายนั่นกัน เออถ่ายรูป ตา ไม่เอาอะไร ดาราไปแล้วเดินไปติดดารา แม่ถ่ายสิ แม่ถ่ายสิ
ลองถ่ายรูปให้หน่อย
แม่สั่งสั่งแล้ว
แม่ถามน้องนัทสิ
แม่ตัวจริงหล่อมาก
หนูไม่ได้มองหน้าเขาชัดๆเลย
หน้าเหมือนฉีดอะไรมาใหม่
ก็น่าจะโบท็อกซ์เขาฉีดอยู่
ๆแม่แม่ทำอย่างนี้แม่กดวิดีโอนี่ก็บอกกล้องวิดีโอ
อ๋อได้ยินอยู่ได้ยินเขาพูดอยู่
มีอะไรก็เรียกอะไรมีสิ มีสิ
ใหม่ๆกันเลยจะแวะชิมได้นะคะทอดร้อนๆใหม่ๆหมูกันทอดกรอบห้าสิบบาทจ้า ทอดกันใหม่ๆกันเลยนะจ๊ะ
เขาเรียกอะไร อืม นี่บอก ไป พอก็บอกกินเยอะๆท้ายมันคงกินแล้วแหละ ไปไหนวะยืนร้องไห้อยู่ตรงไหน อืม นั่นไงปล่อยให้มันเดินพามันเดินไปสิ ใช่เขาเขียนไว้ก็ไม่เห็นมีใครเอาหมามาเลย เอาก็ใช่ไงมันคำถ้าพูดแบบเพราะๆมันก็เพราะแต่อันนี้พูดเสียงโอ้โห เออไม่เห็นหรือไงแค่นั้นก็พอแล้วทำไมจะต้องแหกตาดูบ้างมันก็ ไม่ธรรมดาเลยนะโอ้ของกินขนาดนี้ยังไม่พอกันอีกยังเดินไปหาซื้อกันอีก สองคนนู้น โอ้ถนนคนเดิน กาญจนบุรี แม่น้ำแควสกายวอล์กยังไม่ได้ขึ้นเลย คนเยอะมาก อืมสะพานสกายวอล์ก ที่กาญจนบุรี สวยมาก แต่มืดแล้วขึ้นไปก็ไม่น่าจะเห็นอะไร มันมีตลาดด้วย ตลาดยาวมาก เดินจนไม่ไหว ลูกชิ้นอยู่ในรถแล้ว ลูกชิ้นก็มาเที่ยวนะคะ ลูกชิ้นก็มาเที่ยวนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามการเดินทางของเราวันนี้นะคะ ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ พรุ่งนี้เดินทางต่อค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง เซอร์ไพรส์ แฟมิลี่ ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดี บ๊ายบายค่ะ
ยายจ๋า